หนังไก่ก็อร่อยนะที่นี่โชว์ได้ดอกไม้อยู่ไหน
เป็น hot and spicy chicken
ไม่ได้เท่าไหร่นะคะ
แต่ซุปร้านนี้อร่อยจริง
ไข่เป็นชิ้นๆ
หอมมาก
เอารสเนื้ออีกได้ไหม
ได้ค่ะ
นี่ไงนี่ไงใส่ให้หน่อยใส่เทให้หน่อยครับ
อันนี้
เนื้อนี้ใช่ไหมคะ
แต่มันเผ็ดนิดๆเอาบุ๋ม
ได้ หมดแล้วอ่ะถ้วยหนึ่ง
หน้าตาดีมาก
พี่เขาอยากทานเนื้อ
แบงค์ขอโทษ
เอาไปแบงค์
มืออ่อนแรงอะแบงค์
นี่
ทุกคนอย่างที่บอกเนาะว่ากระปุกละแค่19
คือแบบ
บาทนะครับซื้อ
มันหอมมาแบงค์
5 กระปุก จะเหลือ19 บาทแต่ถ้าซื้อ 10 กระปุกจะไม่เสียค่าส่งด้วย
เป็นไง แบงค์จะต้องไปหยิบซ่อมในครัวแล้วล่ะ ซ่อมตกพื้นไปแล้ว
ลองชิม เนื้อมันดิ
กินจริงจังมาก
จริง
อร่อย
แต่รสนี้เป็นรสที่พี่ปูกดไป
มาพี่ปูกินเดี๋ยวนี้เลย
คือพี่คะพี่ปูอยู่กับผมมาตั้งแต่บ่ายๆอะค่ะกินมาทุกอย่างแล้วค่ะ
ไม่เรากินได้อีกเราพูดเยอะใช้พลังงาน
เดี๋ยวหนูต้องไปทำหมูอีกนะตอนเนี้ย
จริง
หนูต้องไปจี่หมูก่อน เนื้อสำหรับคุณชายค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เนื้อมาสิคะเป็นตอนเป็นชิ้นๆเป็นตอนๆลอง
จริง
23 กระปุกขึ้นค่าส่งไม่10เดี๋ยวนะ
เนี่ย ดูเนื้อดิ
เต็มดูดิ
150 บาทขึ้นไปป่ะมันถึงจะไม่เสียค่าส่ง
เนื้อแบบ
ไปจี่หมูมาก่อนนะแล้วเดี๋ยวมาหันหน้าไลฟ์
ได้
ทุกคนกด10 กระปุกนะไม่เสียค่าส่ง
ดูพี่พี ชชนเนื้อให้หน่อยเนื้อมันเป็นชิ้นๆนะ
อันนี้เป็นรุ่นใหญ่ของเขา
แต่ตัวเนี้ยไม่ใช่รุ่นที่พี่พีชพูดเมื่อกี้นะคะ
ใช่แต่รุ่นเมื่อกี้อร่อยกว่าจริงๆจริงๆถ้าชอบอะชอบอันเมื่อกี้กดเชฟอันที่ปักอยู่ราคาดีด้วย19
ไอ้วากิวเหรอ
บาทปีใหม่ได้กินแน่นอนครับหรือว่าพรุ่งนี้นะพรุ่งนี้หลายคนอาจจะต้องกินมาม่าเพราะว่า <laughs> ซื้อหวย
พี่พีช อุตส่าห์เอามาม่ามาให้เพื่อนๆแล้วนะคะเพื่อนๆจัดเลย
พี่พีทบอกพี่ปูเหรอคะ
พี่ปูเตรียมมาม่ายังครับ พี่ปูเตรียมบะหมี่ยัง
เนี่ย รอบที่แล้วเอ็นชัวก็บอกว่าพี่ปูควรจะกินได้แล้วนะครับ
พี่ปูดูไม่มีดวงพี่ปูได้ซื้อไว้กี่ใบครับ
พี่ปูไม่เคยมีดวงค่ะพี่ปูต้องเหงื่อออกเท่านั้นค่ะพี่พีชพี่ปูถึงจะได้
อร่อยมากคุ้มมาก
ทำอันนี้ด้วยเดี๋ยวให้น้อง
มีหมูอีก
ทุกคน
เอาอันนี้เอานี้ก็ได้เนาะ
10 กระปุกนะ
หมูก็ได้เนาะ
10 กระปุกในราคา
ไป
เอออ่ะทำให้น้อง
กระปุกละแค่19 บาท
ดอกไม้ต้องกินรสเนื้อวากิวเท่านั้น
นี่อ่ะเนื้อวากิว
อร่อยมากเลยนะ
อันนี้เป็นเนื้อวากิวพี่พีกินเนื้ออะไรไหมคะ
เหมือนกันครับรสเนื้อ
แต่ว่ามันเป็นรุ่น
ดอกไม้เป็นเนื้อวากิว
แบบมีเนื้อกับรุ่นไม่มีเนื้อ
อ้าวรุ่นไม่มีเนื้อพอดอกไม้อ่ะ
หนูอดแล้วลูกพี่กำลังทำรุ่นมีเนื้อให้เขาบอกให้หนูกินรุ่นนี้
ฮอต 289แล้วทยอยจ่ายเงินให้หน่อยนะครับ
ไม่รู้มันกินหมูเล่ 581
เราไม่ได้พูดอะไร รุ่นนี้เห็นไหมคะมันก็จะเป็นแบบ บะหมี่เขาจะเป็นสไตล์ Korean เลยแต่ว่าบางรุ่นนะคะอย่างรุ่นเมื่อกี้ที่คุณทำให้พี่มันจะเป็นเส้นมันจะเล็กๆหน่อยคือแต่ละรุ่นเขาทำ texture ให้มันไม่เหมือนกันจะได้ไม่เบื่อ
แต่ว่าหนึบทุกรุ่น หนึบทุกรุ่นบอกไว้เลยครับ
เส้นเขานุ่มมากอันนี้ชีส
ดูอย่างของน้องอ้อมนะคะ
30 กระปุกแล้วค่ะ
อุ้ยขอบคุณครับ
ตัวนี้เป็นชีสเชฟชีสแต่ว่าดูข้างในค่ะ
แต่ว่าเผ็ด
กึ่งอะ
ไม่ทำราคาผิดดีกว่าค่ะ
เรามานะครับ
ไซส์เนี้ย ไม่ค่อยมีนะต่ำกว่า20 บาทแล้วคือรสชาติคือแบบรสชาติคือเหมือน
ใครได้ไปวันแรก
original มากจริงๆ แล้วตัว ของเขา Little Cook อยู่มานานนะครับอยู่มานานเนาะแล้วก็กระปุกปกติ20 กว่าบาทนะ
นี่ให้ดอกไม้มาเล่าเร็ว
อันนี้อีกไหมอ่ะ
ฮะ
คือรุ่นน้องหนูพี่พีชกินมานานมากแล้วเนี้ยบอกว่ามันอร่อยมากแล้ววันนั้นน่ะใช่แล้ววันนั้นน่ะที่ราคาผิดอ่ะมันกำลังจ่ายเงินแล้วราคามันก็ดีดกลับมันเจ็บใจมากก็เลยถามว่ามันมีราคาผิดอีกไหมเพราะมันกินแบรนด์นี้อยู่มานานมากบอกมันอร่อย
นี่เต้นกุ๊กเหรอ ใช่ ถ้าใครรู้ว่าวันนั้น
ลูกค้าทำราคาผิดอีกไม่ได้หรอคะ
วันนั้น 30 บาทใช่ไหมแล้วมันกำลังจ่ายเงินแล้วมันเด้งโมโหมันโทรมาหาแบบพี่หญิง
ใช่ ถูก ถูก
ทำไมราคามันเด้ง
ไม่แต่ว่าเนี่ยขนาดราคาไม่ผิดอะฮอต400แล้วนะ
เอาอะไรอีกไหม
ใช่
ฮอต400แล้วขายดีทุกครั้ง
อยากได้ราคาผิด
คือพี่ปูบอกว่าไม่มีโอกาสที่จะเกิดราคาผิดอีกแล้วค่ะ
ไม่ดีเลย
แต่ราคานี้ก็ดีแล้วนะ
ใช่
ให้ลูกค้าเป็นภาพจำเวอร์
นี่ไม่มีไม่ไหว
อันนี้ของใคร
อ่ะดูนะของ
มา
ขาหมูใครคะ
แม่
ขาหมูใคร
น้องอุตส่าห์เดินมาแล้ว
ดอกไม้มันจะกินเนื้อ
ไม่เดี๋ยวเขาจะกินเนื้อ นี่ขาหมูไง
เอาเนื้อแบบมีอย่างนี้ให้น้องไหมล่ะมีนะ
ไม่ต้องอ่ะดอกไม้มาเอา
ใช่
ใช่อ่ะดอกไม้เดี๋ยวค่อยมาเอาแบบมีเนื้อ
ใช่
เขาบอกว่าถ้าเกิดกด11
สัตว์
อีกรอบหนึ่ง
เอาแบบไม่มีเนื้อไปก่อน
กระปุกจะเหลือแค่ 18.44 บาท
เท่าไหร่นะ
18.44 บาทก็ถูกอยู่นะ
โหวันนี้มากๆเราขายดีค่ะพี่พีช
แต่เดี๋ยวเราจะออกไปจี่ข้างนอกเอาตามน้ำ
จริงอร่อย
โอเค
เฮ้ยเขามีอันนี้อีกนี่อาหารขนมวะไปไหมคะ
ใช่
นี่
สาหร่ายอร่อยมาก
เอาแบบเดียวกัน
สามไซส์
เอาเหรอ
กับบินบินขนม
อันนี้เป็น XL
อ๋อนี่เขาคือหมดเดียวกันหมดเลยเหรอ
เดี๋ยว
ใช่
ใช่
2XL 3XL
เดี๋ยวเอาอันนี้ก่อน
แล้วมันพอแล้วนะ
พี่
พอยัง
พีชยังไม่ได้แนะนำเพื่อนๆเรื่องนี้เลย
อ๋อ
เดี๋ยวแป๊บนึง
ขอโทษค่ะ โทษค่ะ
กินสาหร่าย
คือพี่พีชกำลังกินสาหร่ายอยู่นะคะ แต่จริงๆในตะกร้ามีสาหร่ายอยู่นะคะเพื่อนๆสามารถกดได้เลยนะเพราะว่าราคาที่ให้ไว้อยู่ในตะกร้าเป็นราคา
สาหร่าย
flash sale ที่เขาลดตลอดอยู่แล้ว
34 ถึง 36นะคะตะกร้า
เป็นอะไร
34 35
สาหร่าย
มาทางนี้
36
แล้วก็ถ้าเป็นปังเนยหนึบนะคะตะกร้า 33
มาทางนี้
ที่พี่บุ๋มชอบสีฟ้า
มันอยากออกมา
ใช่
33แล้วก็ที่พี่พีชกับพี่บุ๋มชอบคือ 34 35 36ค่ะ
ไม่เหลือ 99 บาท
จัดได้เลย
ปวดฉี่ปะเนี่ยมันเดิน
ไม่มันมีเป็ดเคยอยู่ไงมันก็เลยแบบกิน
เนยหนึบ 99
เอารถไหนแบงค์เอา
แบงก็ไม่พอ
เอารสไหนคะ
รถไหน เอารถ
แบงก์ก็อยากได้
ได้เรามีเยอะ แล้วมีเยอะ
ราชีไหนวะ อ๋ออันนี้ของแบงค์อ่ะ
ต้องใส่น้ำก่อนปะ
เชื่อไหมว่าเราขายตัวบะหมี่กึ่งเนี่ยไป500ออเดอร์แล้ว
จริงเหรอ
จริงก็คือทุกคนน่าจะซื้อกันทีละ10กระปุก10กระปุก10 กระปุกอะ
ใส่หมูไปเลยเหรอ
กินหนาวๆ
อร่อย
คุ้ม
นะไม่หรอกมัน
พี่พีแล้วอันนี้สรุปเราต้องซื้อกี่อันถึงจะ
ไม่มันหอม
หรือเรากดไปเชียงใหม่ไหม
คุ้มอ่ะ
ต้องซื้อ3
สดเอาก็ได้
โอเค
เดี๋ยวผมดูให้แป๊บหนึ่ง
ใช่ไหม
เปลือง
เดี๋ยวรอไอตัวเชฟ
แล้วก็ไม่ต้องออกไปไหนเลยนะ
สดเอาพี่จุ๋ม
จบก่อน
คิวอยู่ใช้โทรศัพท์แล้วน่ะไม่คือแบบ พี่ปูจะซื้อบ้านไงเลยถามพี่พีทเนี่ยขี้เกียจคิดเอง
สั่งซื้อ5ถ้วยได้108 บาท
ปูชอบ
คือ
พี่ปูชอบอันนี้มาก
จริงๆอ่ะครับถ้าสั่งเป็น10มันจะไม่เสียค่าส่งนะ
อ๋อที่ให้หนูลองใช่ไหม
กดตลอดค่ะ
คือมันอร่อยใช่ปะ
แล้วคือ อันเนี้ยหมดตลอดพี่ปูสั่งมาจากบ้านเลยต้องพกมาที่เนี่ยค่ะเพราะว่า
โอเค
หมดตลอดค่ะรสนี้
เห็นไหม เรามี โอเค เดี๋ยวลังมาใส่ขยะ
ได้พี่เอาน้ำหอมก่อนแล้วแข่ง
พี่พีดมอันนี้ชิมก่อนว่านี่รสอะไร
ไม่รู้ว่าจะเจอ
รสผักปะ
พี่อยากได้ชิคเก้นหรือว่า
น่าจะใช่มั้งไม่มีกลิ่นเนี่ย
อ่ะก็แค่เนี้ย
ไม่อยากได้น้ำ
พี่พีเป็นคนเอามารวมอ่ะ อันไหน
แยกไม่ออกเลยอะ
หนูแยกออก
แต่ไม่มีเบอร์รี่
ชอบจังชอบมากจังแบบ อย่างนี้เลย
เพราะว่ามันละลายง่ายค่ะ
ใช่
เดี๋ยวเขาไปเอา
เฮ้ย
ตกเองแล้วตกเอง
โอ้พี่พีทำตกเอง
ฝากก่อน
อ๋อหนูกินหนึ่งแล้วอะ
แล้วเราไปน้ำหอม ไหมคะเราจะได้ไม่ต้องกิน
ไปย่างหมูอะ
เดี๋ยวชิคเก้นให้พี่พีทกินค่ะ
เนาะอร่อยซะด้วย